ก็รอดูอีกทีว่าทางบ้านจะแบบหัวร้อนหรือว่าตึงเครียดยังไงก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง iSunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมอาตอนเข้าเกมมาตอนสี่ทุ่มตัวเกมก็มีตู้เพิ่มโอกาสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแต่ผมยังตังหงิดใจอยู่นะผมว่าทำไมตู้เพิ่มโอกาสถึงแยกตู้นะผมอ่ะก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมว่าทำไมเขาถึงแยกตู้ทางด้านของอ่ะตัวของท่านไอกับตัวของอันเบโดนะผมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วตู้สองตู้นี้มันควรจะรวมกันนะผมอ่ะแต่รอบนี้น่าจะมาแปลกแหวกแนวนะผมก็แยกตู้มาแบบนี้เลยสำหรับใครที่แบบอยากได้อันเบโดเป็นพิเศษก็สามารถแยกไปเปิดได้หรือใครอยากได้ท่านไอเป็นพิเศษก็สามารถไปเปิดได้นะผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี ทางบ้านนะผมอ่ะก็ทางบ้านส่งให้เปิดผมอ่ะก็บอกว่าอยากเปิดโคลาโบเดือนนี้นะผมอ่ะเปิดทั้งเรนเจอร์เปิดทั้งเกียร์เปิดให้หมดเลยนะผมก็ก็ทำตามที่บอกเลยนะผมก็จะมาเปิดให้หมดเลยนะผมสำหรับรอบนี้จะเปิดให้สุดไม่รู้ว่าจะสุดได้ขนาดไหนกันผมแต่จะเอาเท่าที่ได้ละกันตัวที่ผมคิดว่า ไอ ดี นี้ต้องการผมอ่ะหลักๆคือมีท่านไอกับตัวของอันเวโดซึ่ง ไอ ดี นี้ต้องการตัวป่วนอย่างเช่นตัวของอันเวโดนะผมแล้วก็ถามว่าตัวของท่านไอจำเป็นไหมก็จำเป็นเหมือนกันผมผมก็เลยน่าจะต้องแบ่งเปิดผมอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันที่ตู้ของ อ่าท่านไอก่อนดีกว่าผมอ่ะเปิดไปก่อนห้าตั๋วจะได้ทางด้านของท่านไอมาไหมถ้าได้ผมก็จะโยกไปเปิดทางด้านของตู้ของอันเบโดเลยนะผมส่วนตู้เพิ่มโอกาสเกียร์ก็มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับใครที่แบบ อยากจะเปิดตามล่าเกียร์ก็สามารถไปเปิดกันได้นะผมโอ้โหได้ซัลลี่เลื่อยน้ำแข็งมาตัวแรกไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้ไหมผมอ่ะทางบ้านจะแบบกำหมัดรอผมไหมอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะผมอ่ะก็รอดูอีกทีว่าทางบ้านจะแบบหัวร้อนหรือว่าตึงเครียดยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะผมโอ้โหเลดแรปเตอร์แซลลี่อ่ะก็เปิดกันต่อยาวๆเลยนะผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ on air วันไหนแต่น่าจะลงประมาณไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะผมสำหรับคลิปนี้แต่ตอนที่ผมเข้าเกมมาเป็นตอนสี่ทุ่มนะผมสำหรับใครที่แบบเข้าเกมมาและแบบอยากได้ตารางล็อกอินสองอ่าสองวันก็อย่าลืมล็อกอินตอนสี่ทุ่มแล้วก็ไปล็อกอินตอนเที่ยงคืนอีกนะผมก็จะได้ตารางล็อกอินสอง สองวันนะผมมาโอ้โหผมเปิดไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะผมตอนนี้แต่ที่รู้ๆคือต้องเปิดให้ได้ตัวของท่านไอก่อนผมมาโอ้โห อ่ะอีกรอบนึงละกันอีกสองรอบนะผมมาอีกสองรอบขอให้ได้ทางด้านของท่านไอถ้าได้ผมก็จะโยกไปเปิดทางด้านของตู้ของอันเบโดนะผมอ่ะ ทางบ้าน ทางบ้าน request มาบอกผมนะผมว่าโอ้โหได้ช้างน้อยเอลลี่อ่ะก็ถือว่าใช้งานได้นะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ทางบ้าน request มาบอกผมว่าอยากได้เกียร์เป็นพิเศษนะผมส่วนเรนเจอร์ถ้าเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมมาก็ได้ทางด้านของเอลลี่มาแล้วตัวของเอลลี่ถือว่าเป็นตัวที่ยังใช้งานดีนะผมแล้วก็เป็น combo หยุดเวลาด้วยก็ถือว่าใช้งานโอเคมากๆเลยโอ้โหเดนแมชชีน อ่ะตู้เพิ่มโอกาสไม่รู้ว่าคนเปิดกันเยอะหรือเปล่านะผมอ่ะ rate การออกน่าจะแบบเน่าเป็นพิเศษอ่ะก็ขอให้เปิดได้ทางด้านของอันเบโดแล้วกันสำหรับตู้นี้ถ้าผมเปิดได้อันเบโด ไอ ดี นี้จะก้าวกระโดดมากๆนะผมเพราะว่าเจ้าของ ไอ ดี จะเอามาแทนทางด้านของอดัมนะผมมาโอ้โหได้แล้วนะผมอันเบโดโอ้โห ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับตัวของอันเบโดอ่ะซึ่งเจ้าของ ไอ ดี ก็น่าจะดีใจมากๆนะผมอ่ะก็พอแล้วนะผมเปิดได้ตัวของอันเบโดเดี๋ยวก็ไปโยกเปิดทางด้านของตู้ท่านไอดีกว่านะผมมาก็ขอให้ได้หน่อยได้ไหม ไอ ดี นี้ก็ถ้าได้คู่เทพ ไอ ดี นี้ผมมองว่าเจ้าของ ไอ ดี น่าจะยิ้มแฉ่งเลยนะผมอ่ะสำหรับใครที่อยากส่งให้ผมเปิดอ่ะก็สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจผมได้เลยนะผมช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงมือขึ้นไหมก็เปิดได้แบบหลายตัวเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวก็น่าจะเห็นคลิปรีวิวตัวพวกนี้นะผมว่าความสามารถแฝงหรือว่าความสามารถ skill เป็นยังไงกันบ้างนะผมอ่ะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าละกันมาก็ขอให้ได้ก่อนโอ้โหได้ชุดกิโมโนมาผมเหลืออีกสิบเก้าไว้ถ้าเปิดไม่ได้ก็ให้เจ้าของ ไอ ดี ไปเก็บตั๋วกาชาแล้วก็เก็บสะสมไว้เปิดทางด้านของแสงมืดเดือนหน้าดีกว่านะผมเพราะว่าเดือนนี้ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะถ้าตั๋วกาชาเปิดได้เรนเจอร์แล้วผมแนะนำว่ารูบี้เอาไปเปิดเกียร์ก็ได้นะผมซึ่งเกียร์รอบนี้ก็ ส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นเกียร์ที่ใช้งานดีนะผมแล้วก็มีเกียร์อัปเกรดธาตุด้วยซึ่งเป็นเกียร์ที่มีค่าพลังที่ผมมองว่าค่อนข้างที่โอเคประมาณนึงเลยนะผมมาโอ้โหได้เจสสิก้าอาเทนาผมตกใจหมดเลยนะผมนึกว่าตัวใหม่มาขอท่านอายได้ไหมห้าตัวคมๆถ้าได้ท่านอายผมก็หยุดแล้วนะผมมา ไอ ดี นี้โอ้โห ดวงจะสุดไปไหนนะผมได้อันเบียโดมาซึ่งทีแรกผมกะว่า ไอ ดี หลักผมจะเก็บรูบี้ไว้นะผมแต่ตอนนี้เห็นแบบ อ่าทุกคนเปิดได้แบบนี้ผมก็อยากเปิดได้เหมือนกันผมหลักๆที่ผมอยากเปิดก็เพราะว่าเรนเจอร์ค่อนข้างที่เก่งมากๆนะผมและผมก็มองว่าน่าจะเก่งไปแบบยาวๆเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดตู้เพิ่มโอกาสเกียร์เจ็ดดาวละกันผมอ่ะก็จะเปิดให้หมดนะผมหกร้อยรูบี้จะมาดูกันว่า ไอ ดี นี้จะได้ตัวดีๆหรือว่าจะได้เกียร์ดีๆกับเขาไหมนะผมมา ไอ ดี นี้ขอแค่ได้เกียร์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นก็โอเคแล้วนะผมอ่ะ request มาว่าอยากได้เกียร์ธาตุไฟนะผมจะเอาไปใส่กับบากิก็ขอให้ได้ละกันนะผมอ่ะสำหรับเจ้าของ ไอ ดี ชิ้นแรกเป็นค้อนหัวกะโหลกนะผมอันนี้ไม่ค่อยดีเป็นเกียร์ห้าดาวนะผมโอ้โหคันธนูปีกแห่งความมืดอ่ะก็น่าจะกำหมัดล้อผมแล้วตอนนี้โอ้โหได้ไหมกว่าทางช้างเผือกก็ขอให้ได้เกียร์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นละกันนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้โอ้โหลูกแก้ว แอล วี จี อ่ะท้อเลยนะผมรอบแรกประเดิมมาก็เป็นเกียร์แบบนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูนะผมก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้นะผมคลิปตอนที่ผมเปิดกาชาเกียร์ ไอ ดี เอลซ่านะผมว่าตอนที่ตู้ไม่เพิ่มโอกาสได้อะไรบ้างนะผมมาตอนนี้ตู้เพิ่มโอกาสนะผมอ่ะก็น่าจะรู้ๆกันแล้วว่าเปิดได้อะไรนะผมรอบแรกไม่ได้อะไรเลยผมมารอบถัดไปขอให้ได้เกียร์เจ็ดดาวนะผมถ้าผมได้เกียร์เจ็ดดาวผมก็จะหยุดแล้วนะผม ไอ ดี นี้ถ้าเปิดได้เกียร์เจ็ดดาวอีกผมมองว่าอนาคตไกลแน่นอนผมหลักๆคือทีมนี้ค่อนข้างที่จะเทพอยู่แล้วนะผมอ่ะก็ถ้าเปิดได้เกียร์เสริมอีกก็น่าจะแข็งแกร่งโอ้โหเปิดได้ทางหน้าของรองเท้าฟีนิกซ์ชิ้นต่อไปโอ้โหเกาะฟีนิกซ์ตระกูลฟีนิกซ์มีอะไรฟีนิกซ์อีกรอบนี้โอ้โหดาบแห่งความมืด ก็น่าจะทำใจแล้วแหละสำหรับรอบนี้โอ้โหบูมแมลงสายฟ้าอย่างน้อยก็ออกเกียร์หกดาวมาให้เจ้าของ ไอ ดี ก็ได้นะผมอ่ะตอนนี้น่าจะกำหมัดรอแล้วนะผมกางเกงยามค่ำน่าจะหมดแล้วไหมรอบนี้โอ้โหได้มาแล้วนะผมแต่เป็นทางด้านของเกียร์หกดาวซึ่งไม่รู้ว่า ไอ ดี นี้จะได้ใช้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่หลักๆคือได้มาแล้วค่าก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะผมอ่ะใช้ skill ก็ถือว่าโอเคประมาณนึงเลยอ่ะรอบนี้ได้เกียร์หกดาวมานะผมก็ถือว่าโอเคประมาณนึงมาจัดกันต่อเลยนะผมอีกสองร้อย ruby เดี๋ยวถ้า ruby เหลือน่าจะให้เจ้าของ ไอ ดี ไปเก็บสะสมแล้วก็ไปเปิดอีกทีทีหลังนะผมอ่ะมาก็ขอให้ได้เจ็ดดาวโอ้โหไม้กวาดสายฟ้าอีกแล้วเจ็ดดาวมาให้สักชิ้นได้ไหมเจ็ดดาวโอ้โหถุงมือราชินีแซลลี่แต่ค่าค่อนข้างที่สูงมากๆผมอ่ะก็ถือว่าใช้งานได้เลยอ่ะไม่รู้ว่าเจ้าของ ไอ ดี จะได้ใช้ไหมอันนี้ก็เดี๋ยวก็ค่อยไปอ่าค่อยไปถามละกันผมอ่ะสำหรับเกียร์ชิ้นนี้รองเท้าฟีนิกซ์อีกแล้วไม่รู้ว่า ผมเป็นอะไรกับตระกูลฟีนิกซ์ไม่รู้นะผมน่าจะเป็นเกี่ยวกับอมตะไหมนาฬิกาหัวกะโหลกมาหน่อยโอ้โห เหรียญผู้พิทักษ์นะผมอ่ะก็ถือว่า เกลือไหมรอบนี้โอ้โหเกลือนะผมได้หน้ากากหุ่นยนต์อ่ะก็น่าจะรู้กันแล้วนะผมรู้ผลแล้วก็เปิดไปทั้งหมดหกร้อย ruby กับหกสิบการ์ดได้ผมผลประกอบการผมได้ทางด้านของ ตัวของน้องมาหนึ่งตัวนะผมเป็นน้องอ่า อันเบียโดนะผมอ่ะน้องอันเบียโดผมเกือบลืมชื่อไปแล้วนะผมอ่ะก็เปิดกาชา point อีกหนึ่งร้อย point นะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กบ ultra ไหมรอบนี้ ตัวแรกได้ทางด้านของซูเปอร์เลียวนาร์ดเจ็ดดาวจะเกลือยันกบไม่ได้นะผมไอดีนี้มาซูเปอร์เลียวนาร์ดแปดดาว โอ้โหอุลตร้าเลียวนาร์ดเจ็ดดาวตัวถัดไปโอ้โหกบแปดดาว ultra หนึ่งตัวนะผมก็ถือว่าเท่าทุนมาอีกตัวหนึ่งได้ไหมอ่าก็ถือว่ากำไรแล้วนะผมมาอีกหนึ่งตัวโอ้โหมาสามตัวเลยนะผมอ่ะไอดีนี้น่าจะไม่เกลือนะผมได้กบ ultra สามตัวกบแปดดาวหนึ่งตัวก็ถือว่าคุ้มมากๆอ่ะก็เดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้มาใส่ในทีมละกันนะผมเดี๋ยวผมก็น่าจะส่ง ไอ ดี นี้ให้กับเจ้าของ ไอ ดี นะผมมาว่าได้ตัวเรนเจอร์อะไรเดี๋ยวผมเอามาแทนตัวนี้เลยละกันเป็นทางด้านของอ่าบ๊อบนะผมมา ก็เอาตัวที่เพิ่งเปิดได้มาใส่ให้เลยละกันนะผมเป็นทางด้านของอันเบโดนะผมโอ้โหตัวน้องเขาค่อนข้างที่สวยงามมากๆแถมไม่พอมี skill buff อมตะด้วยนะผมก็ถือว่าโอเคมากๆเลยอ่า ไอ ดี โดยรวมค่อนข้างที่สวยแล้วนะผมผมมองว่าค่อนข้างที่โอเคมากๆแล้ว ไอ ดี นี้โอ้โหมีทั้งเลมมีทั้งบากิผมมีอดูบิสอีกโอ้โห ตะกี้ก็ได้ทางด้านของช้างน้อยแอลลี่มาอีกผมเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างที่สวยงามมากๆเลยอ่ะก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับ ไอ ดี ทางบ้านผมสำหรับใครที่อยากให้ผมเปิดให้ก็อย่าลืมส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook ผมได้เลยผมอ่ะก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ